ผมก็จะตายน่ะ
เห็นชื่อก็ตามมาเหอะ
ขี่หลัง <laughs> บอสมึงแก้แค้นด้วยนะ
ตาย
จับไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
อุ้ยไม่ได้กูต้องกลับไปแก้แค้น Spider Cave
พี่ก็กลับไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ตาม
ยอมตายดีกว่าอย่างเงี้ย
อยู่ไหนเนี่ยพิกัดที่เท่าไหร่เนี่ย
กัดที่ x สองห้าเก้า y อย่าไปรู้เลย z ลบหนึ่งถึงห้า
สองห้าเก้าเลยเหรอ
เห็นชื่อแล้วแต่ไกลว่ะ
มึงตามมา
เดี๋ยวคุณไปหาอยู่เฉย
โอ้โห
อย่าอยู่เฉยๆ
ไม่ว่าใครก็ตาม กูขอคุณไปหาดีกว่า เหลือสามเหลือกูเหลือสาม เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่กูเหลือสาม มีอาหาร
พี่มีอาหารอยู่เนี่ย
เฉยนะ
โอ้โหจำทางไปไม่ได้ด้วย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อกลับไปที่เดิมนี่หว่า
เฉยไว้ก่อน บอสจริงด้วยว่ะ รอละ
ออก support ผมให้หน่อยดิ
โอเค ปิดทางไว้หมดแล้ว อ๋อ
หายัง
หนึ่งหนึ่งจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จนภายในแดนอลิส
เยี่ยเลยโอ้โห
เอามานี่มานี่มานี่
เวรกรรมไฟหมด
เร็ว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 เดี๋ยวตาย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 
อ๋อ โอเค
จะบอกว่าเดินมาเนี่ย ไม่เจออะไรเหมือนกันนะ ไม่เจอแม้กระทั่งแบบ เหล็กอะ
นิดนึงจะถึงละ
เพราะว่านี่กูกลับบ้านได้กูว่าปติแล้วนะ
เนี่ย อาหาร
เฮ้ยเดี๋ยว
ขออาหารหน่อย
ทำไมเสื้อ
วัด
เสื้อกับหมวกผมหาย
ขออาหาร
อ๋ออยู่นี่
อุตส่าห์มาถึงก็ขออาหารสิ
เอาเหรอ
เออ ไม่ใช่มาเพราะหลง
เราเชื่อว่าข้างล่างต้องมีเพชรอ่ะ
ชิบหายละ
มาก
ฮะ
เชื่อว่าข้างล่างต้องมีเพชร
จอบเพชรผมหายอ่ะ
เอาแล้ว
เอโอมันไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยว
ออกจำทางกลับได้ใช่ไหมเนี่ย
จอบเพชรหา
อ่าฮะได้อยู่
ย
โห
เออโอเคโอเค
เทพไปแล้วน่ะ จากทางจากสปาวไอ้น่ะไอ้ แมงมุมอ่ะเออ ไปถึงไอ้ตรงโน้นอ่ะไกลมากนะ
โอเคเราเจอเพชรอีกก้อนแล้ว
มันอาจจะไม่ไกลก็ได้
เอาตามมาดีกว่าวะ
บอสตามบิวมา
ไหน
เดี๋ยวลงล่างลงมา เสียงเอ็กโคเหรอ
เอาโหคุณนึกว่าเจอคนกูจะสเกลดีกว่า
ก็ไม่ได้ใส่ ว่าไม่ใส่หูฟังใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ได้ใส่หูฟัง
อุ้ยโทษที
โทษโทษโทษ คือว่าไม่ได้ใส่หูฟังใช่ไหม โอ้โหโอ้ย creeper ว่ะ
อุ้ย
อุ้ยเสียงอยู่ใกล้ๆครู
เจ็ดเค
เคไอ้สัตว์กระเด็นเลย กูกระเด็นเลย
จะบอกว่าเสียงใครแอคโคใครไม่ได้ถูกฟัง
อุ้ย
พี่บอส
อะไรบิล
ไม่ได้ถ่ายหูฟังใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละไอโค
ผมไม่ไหวแล้ว
เหรอไอโคเหรอ โอเคใส่ก็ได้
เดี๋ยวมันสะท้อนเข้าไมค์ตัวเองไง
ใส่ก็ได้วะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหาทางขึ้นต่อ ทางเดิมอยู่นะ
กูได้แต่มั่วทางไปเรื่อยๆ
คือจะฟังไปมันแท้ไง
แต่ว่า clip clip นี้กูไม่ได้ลงแน่ ออกลงแผะไปเลย
เออ
โอ้รู้สึกเครียดแล้วก็เซ็งมากอ่ะจริงๆไม่รู้ทำไม
<laughs> ไม่รู้สึกเครียดนะเซ็งนะแต่รู้สึกว่ากลับทางไหนวะ
เออนั่นแหละ
อ้าว
นั่นแหละคือความเครียดและเซ็งของผม
กด กดหยุด clip ละแล้วกูก็จะมั่วละ
อะไร
เอาละ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย creeper ที่บิวขุด
ได้ยินเสียง
อยู่ใกล้กันแหละ ที่บิวขุดลงเรื่อยๆมันมืดไง creeper แม่งเลยเกิดขึ้นมา
ใช่เหรอ
เย่
เออแล้วผมขุดไปไหนวะ หนึ่งยังงงอยู่อ๋อเจอละ เดี๋ยวพี่โอละ
เหรอ
เห็นชื่อเห็นชื่อ
เอาเรานี่
อยู่เฉยอยู่
ไอ้ฟองดูยังอยู่อยู่ไหม
เฉยอยู่เฉย ทีมงานไปรับทีมงานไปรับ
อืม
หึฟองยังอยู่อยู่ไหมอ่ะไอ้คุณฝาง
โอ๊ตดิทีมงานไปรับ อ๋อพี่โอ๊ต อ๋อพี่โอ๊ตอยู่นู่น
อยู่ข้างบน
นั่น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 
เฮ้ยตกน้ำ
พี่โอ๊ตมาทางที่ผมขุดเหรอ
ไม่ใช่
เจอละ เดี๋ยวกันนะโอ้ยถอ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 ย อยู่เฉยดิพี่โอ๊ต
กูอยู่กับที่นะเว้ยไม่ได้วิ่งไปไหนเลย
ผมเห็นพี่เดินเมื่อกี้
ก็เดินอยู่วนกูอยู่กับที่อ่ะ มึงจะขุดทำไมว่ากูเดินขึ้นไปหาได้นะ
ไม่เป็นไร ผมมาหาแหละผมรู้พี่เห็นพี่ผมผม <laughs> มา
โอ้
มาพี่โอ๊ตมา มาพี่โอ๊ต
โอเค ได้เหล็กมาแปดสิบหกก้อน
โห ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไม่
ไม่ได้เหล็กมาเยอะจังวะ
<laughs> ไม่เลยนะ
<laughs> ผู้ชอบผจญภัยเนอะ
พี่โอ๊ตเอ้ยพี่แม็กพี่แม็กตายแล้วเซ็งเลย
ครับ
พี่ออฟอยู่ไหนวะ
ฮะ ฮะอยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่พิกัด
ก็
เอาอยู่ข้างบนแล้วเหรอไม่พี่โอ๊ตไอยพี่ออฟอะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดินกลับไปก่อน
ผมไม่รู้อ่ะแต่กูขึ้นแล้วอ่ะ
พี่พี่จะกลับ เราจะกลับยัง
OK อยู่ตรงบันไดอ่ะที่ใครสร้างไว้สักคนอ่ะ
กูจะ
ไหน
กูจะมั่วไปเรื่อยๆเว้ย
โห
สีขาวปะ
เราอ่ะจริงแล้วเนี่ยหาทางกลับไม่ได้
ใช่กูไปเรื่อยๆดีละ
ที่ขุดๆอ่ะคือจะไปหาพี่แม็กแล้วพี่แม็กก็ตายแล้วไม่มีจุดหมายแล้วเนี่ย
อ๋อฮะ
เอ้ยรู้สึกว่าจะเจอแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาชื่ออยู่
ขุดขึ้นเปล่าอ่ะ
มันมีพิกัดไม่ใช่เหรอวะ
จะขุดขึ้นเหรอ
เนี่ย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 ทางขวาเนี่ยทางขวาเดี๋ยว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 
อยู่ตรงห้องกลางโอเค
เที่ยว
นี่ไงมันไม่ใช่วะ
ทางเนี้ยทางกลับ
นี่ถ้ากูกลับนี่ถ้ากูกลับไปสปาว ไอ้นั่นได้นะจบแล้วนะ
กลับบ้านเลยอย่างนี้
มันเหมือนยิ่งพยายามก็ยิ่งทรมาน
ทางกลับทางไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ spawn
สปอนเนอร์
เดี๋ยว spawn แล้ว spawn อะไรทุกอย่าง พี่แม็กเอ้ยพี่โอ๊ตก็น่าจะมานะ
โอ้ยังหาบิวไม่เจอ
ผมหาพี่ไง เนี่ยพี่โอ๊ตเดินกลับมาทางเดิมอ่ะ
นี่ใช่ไหมเราเจอใช่ไหม
ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงหาพี่โอ๊ตก่อน โอ๊ตไปไหน โอ๊ต
บิวแม่งใจร้อนจริง
เอ็ม เดินมัน ออนอะไรนะแมงมุมใช่ไหมน่าจะ ใช่ว่ะแมงมุม ใครกล้าเข้า
ไม่กล้า
เคอย่างเยอะ
แมงมุมไหนอะ โอ้แมงมุมธรรมดาโอ้โหถ้าคูขนลุกสู้ชัน
แต่เยอะนะ
เป็นสปาวที่ยังไม่มีใครเจอด้วยฮะ
ใช่
นี่
อ๋อฮะ
กูลุยเอง
ตายได้นะเว้ยระวัง แต่ว่ามีชุดเกราะเพชรเอ้ยไม่มีชุดเกราะเหล็กมันจะนั่นได้
โอ้ยเกือบไป
เฮ้ยหาทางกลับไม่ได้อ่ะ
เป็นเรื่องปกติครับผม
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงทางขึ้นทางกลับแล้วเนี่ย
เกือบตายเมื่อกี้
ตกครับ
พิกัด x ห้าร้อย z ลบสองร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ย
โอ้ใกล้ๆนี่หว่า นี่เห็นชื่อละ
เป็นกรรมล่วง
นี่ไงเจอแล้ว
โอเค
โห แม่งไล่ยิงกู
เนี่ยทางขึ้น
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อทางกลับนี่ไง โอ้โห ทางไหน โอ้ยมีเกาะยังโอ้ยมีเกาะยัง
ยัง
ยังเหรอ
เออ
กูไปกูไป drop ไอ้นี่มาอะไรวะ หมวกทอง enchant สามอย่างจาก
โอ้ โอ้
โอ้ย
ธนูไฟป่ะ
จากไอ้เนี่ย จากไอ้ซอมบี้มาเอาอ่ะ
พี่โอ๊ต
เอา
พี่โอ๊ต
ว่า
เจอบอสสเกล สเกลธนูไฟอ่ะ
ปัญหาคือมึงเจอแต่มึงกลับได้ยัง
อ่า ไอทางกลับบ้านสเกลเอ้ยอยู่ไอ พิกัดอะไร
นั่นน่ะสิ
พี่โอ๊ตเอ้ยพี่แม็กอะแม็กอยู่ไหน แม็กครับ
ครับ
อยู่พิกัดอะไรครับ
โหยต้องถามออกแล้วครับผมอยู่ข้างบนแล้วครับ
นั่นแหละครับ ผมจะกลับบ้านอะ
ฮะ
เอาทาง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ห้าร้อยลบ
แล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ร้อยห้าสิบเอ็ดเออโอเค
โอเคโอเค เจอไอเสาแมงมุมถ้าเกิดไม่ได้เสาแมงมุมแม่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าพวกมึงเจอกันกูต้องเจอเว้ย อ๋อมึงขุดขึ้นบ้านเอ้ยขึ้นมาข้างบนเลยนี่หว่า
โหไม่งั้นจะรอดไหมล่ะ ไม่รอดคงไม่รอดสันดอน
ปัญหาคือกูต้องปรับเป็นฟ้าใช่ไหมกูเห็นเสาแมงมุมเนี่ย
ใช่ แล้วมันจะแหลกมาก
เราเจอ Enderman ครับ เราจะทำการตบมัน
หืม
เพราะเพราะเครียดมานานไม่ใช่
ขนาดนั้นเลย
แล้วแล้วมันก็หายไปครับ
ก็จะทำ
งั้นขอ
ก็จะทำแล้ว private
เดี๋ยว
อืม
private ได้ปัญหาการขโมยของก็จบไปนะครับ
แล้วแล้วออก็บอกก็ private ได้นี่
อ่ะตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ลงก็เห็นเล่นกันเองอยู่
เนี่ยฮะ
เล่นกันอยู่แค่เนี้ย
เล่นกันเองก็ไม่ต้องไม่ต้องลงหรอก
อ่ะ
มันไม่กันเองหรอกพี่
กูว่าเล่นกันเองยังไม่ค่อยน่ากลัวหรอกถ้ามีไอ้เฮียเม้งมานี่น่ากลัว
ไม่อะ
ไอ้เหี้ยไอ้จิ๊บเนี่ย
แต่ว่าแค่นี้ก็น่ากลัวนะ
โอ้แค่นี้กลัวอะไร แต่ละคนเขาก็ไม่ขโมยของกันไม่ใช่บิว
นะ เฮ้ย
โห clip หน้าอัดทำประตูลับไม่แห่งคิดอะไรไม่ออก นี่กูวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ รู้สึกมาไกลไป พิกัดไหนนะบิวนะ
<laughs> กัด
เอาว่าเดินไปอีกนิดนึงก็เจออะกูปาไฟทิ้งไว้หน่อยนึง
กัด เออ
ขอพิกัดกว่า
พิกัดที่ห้า x ห้าร้อย z ลบสามสิบร้อยสามสิบ
เอา x x x ห้าร้อยพอ เพราะว่ากูชิบหายหลุด
เย็ดเค มันหลุดอะไรตอนตอนนี้
ได้คนออนเจ็ดคนไหม
ปุ๊ ไดมอนด์โอโยดี อยู่นี่ไม่ต้อง
It's already pay
บุ๊ก ไดมอนด์โกอยู่นี่ไม่ต้องหา ใส่บล็อก ไหนวะ
โอเคมันห้า
ออกไปออกไป
กล่องเต็มอ่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเอาเลยเอามาเอามาให้
มันต้องพก Ender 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 Chest ติดตัวนะ
เออว่ะ Ender Chest จะเป็น
วางไว้ที่บ้านหนึ่งอัน ติดตัวหนึ่งอัน
แต่ปัญหาคือจะทำยังไง
แล้วนี่ตี double หายไหมเนี่ย ไอไอที่ตายเนี่ย
ฮะ
ตี double อ่ะไอตี
ฟอร์ทูนเหรอ
เออ
ยังยังอยู่ในตัว
โอเค
สตรีนอะเก็บแบบอื้อหือเลือกเอาอันนี้ก่อนเลยอะเกาะอะไรเพชรพงเพชรไม่สนอะ
เออ เนี่ยก็อยู่กล่องเนี้ยนะเพชรกับสมุด กล่อง
โอเค
อยากทำไอ้เนี่ยอะไรวะเอ็นวิวอ่ะ วอนมากอ่ะ
เพชรเรียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำเนี่ย
โอเค
เอ็นวิวนี่มัน
จะได้อี
มันทำมันทำไอ้นี่ได้ใช่ป่ะมันเอาหนังสือยัดใส่ได้ใช่ป่ะ
ทำไง ใช่ก็ใช่ไง
ได้ได้
ถึงบอก
เออโอเคโอเค
โหนั่นสมุดดีมากนะเว้ยไอ้ฟอร์จูนอ่ะ สามเลยนะ
เดี๋ยวดู
โคตรดีอ่ะ ใช้ได้ทั้งชาติ
พี่จะแจกแบบเพชรคนละเซตเลย
จริงเหรอ
ถ้าหาได้นะ
เอาไม่ไม่เอาดาบได้ไหม
ก็ใครเจอก็จดพิกัดไว้เราให้ไปตี
กูแวะไปดูกับมันแท้ละ
อืม
มันจะเลิกเล่นกันแล้วใช่ไหมเนี่ยดูจากผม
ยัง
อัง
ยังใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน
เอ็นวิวมันทำไงวะ
ฮอนป่ะเฮ้ย
อืมเฮ้ย จะดีเหรอ
มันต้องใช้เป็นบล็อกเลยไม่ใช่เหรอรู้สึก
ก็อยากเล่นแต่มันดึกแล้วนะ
อืมน่าจะเป็นบล็อก
บล็อกเหล็ก
ตอนนี้กำลังเผาเหล็กอยู่ หกสิบสี่ก้อน
<laughs> กูได้กลับบ้านแล้ว
นั่นหรอ
อะไรวะอ๋อ ได้อะ
เย่
คีเปอร์
เย่ เย้
ไม่เอาโอ๊ตไม่เอาไม่เศร้า
เอแล้ว
ไม่เอาไม่เศร้าโอ๊ต
โชคดีนะกูไม่ไปเจอโพเจอเพชร
โอเคเราพบกันใหม่ใน clip หน้าครับ สวัสดีครับ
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 เดี๋ยว